รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมานะครับ แนะนำวิธีการหาฉากสร้างบ้านนะครับ มันก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับ ในเวลาเราจะสร้างบ้านนะครับ เราต้องตีผังนะครับ เราก็ต้องมีสูตรคำนวณนะครับ ว่าเราจะตีผังยังไงนะครับ จะหันหน้าบ้านไปทางไหนใช้เสากี่ต้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ย่อส่วนนะครับของผมนะครับ ก็จะเป็นการจัดฉากให้ดูแบบเข้าใจง่าย ๆนะครับ ผมเสมือนของจริงนะครับ สมมุติว่าเราอยากสร้างบ้านนะครับ ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ สมมุติว่า ทางนะครับ ทางเข้าหน้าบ้านนะครับ ของเรานะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เราวางเสาหลักนะครับ1ต้นนะครับ ตอกตีผังนะครับ แล้วก็ดึงเชือกนะครับ มานะครับ ผมก็จะใช้สูตรคำนวณ 3 4 5 นะครับ ผมซึ่งเป็นสูตรโบราณนะครับ ในการคำนวณวิธีการตีผังนะครับ ก็จะเห็นว่าเชือกเส้นนี้นะครับ มันยังไม่ได้ฉากนะครับ ผมจะย่อส่วนนะครับ1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วนะครับ แทน1เมตร2เมตร3เมตรนะครับ ถ้าของจริงต้องวัดเป็น1เมตร2เมตร3เมตรนะครับ อันนี้ก็ย่อส่วนมาเป็นนิ้วนะครับ ก็ให้วัดจากเชือกตัวนี้นะครับ มาหาเสานะครับ3นิ้ว แล้วเราก็วัดจากเสาตัวนี้นะครับ ไปตัวนี้นะครับ4นิ้วนะครับ4นิ้วนะครับ แล้วให้เรานะครับ วัดจากเส้นตัวนี้นะครับ มาหาเส้นที่ขีดไว้ตัวนี้นะครับ ให้ได้จำนวน5นิ้วนะครับ อันนี้จะเห็นว่ามันเลย5นิ้วนะครับ มันเกินไปนะครับ ก็ให้เราดึงเสาตัวนี้เข้ามานะครับ ให้เราดึงเสาตัวนี้เข้ามานะครับ ดึงเข้ามาให้ได้5นิ้วพอดีนะครับ นี่นะครับ ให้ได้5นิ้วอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ5นิ้วก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราตอกเสาไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ฉากนะครับจับนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่ามัน ได้ฉากเต็มพอดีเลยนะครับตรงเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรหาฉากนะครับการสร้างบ้านนะครับ เสาต้นต่อไปนะครับเราก็ มาหาเหมือนเดิมนะครับ3 4 5เหมือนเดิมนะครับ เสาต้นนี้เราก็ ตอกไว้ก่อนนะครับไว้ตรงไหนก็ได้ แล้วเราก็มาหาด้วยสูตรเดิมนะครับ3 4 5 3 นิ้ว 4 นิ้ว แล้วก็5 นิ้วนะครับ ก็ให้จับฉากอยู่ ก็ให้จับฉากเหมือนเดิมนะครับ ขยับเสามานะครับ แล้วก็ ฉากจับนะครับนี่นะครับจะเห็นว่า ได้ฉากพอดีนะครับ พอเราหาแนวเสาต้นนี้ได้แล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับเชือกอีกเส้นนี้เราก็ ดึงมามัดกับเสาต้นนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับพอดึงมาเราก็ใช้ฉากนะครับทดลองจับดูนะครับว่าได้ฉากดีไหมนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่าได้ฉากพอดีเป๊ะเลยนะครับ
สูตรนี้ก็เป็นสูตร 3 4 5 นะครับผมอาจจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับที่กำลังคิดจะสร้างบ้านนะครับแต่ยังไม่รู้ว่า จะวางแผนการวางผังยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะครับ
สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณนะครับหาพื้นที่สร้างบ้านนะครับ ของช่างสมัยก่อนนะครับผมเขาก็จะหากันแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นช่างสมัยใหม่นะครับเดี๋ยวนี้เขาจะมีเลเซอร์ยิงนะครับ นี่นะครับ แค่นี้เราก็จะได้พื้นที่นะครับ ตรงนี้เราก็จะสร้างบ้านได้นะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ถนนนะครับ ถนนเข้าไปหาบ้านของเรานะครับ เราก็จะสร้าง บ้านอยู่ในตัวนี้นะครับ หน้าบ้านของเราก็จะหาคำนวณพื้นที่ได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับ คลิปนี้ก็เป็นสูตรนะครับสำหรับวิธีการหา พื้นที่คำนวณสร้างบ้านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ตั้งเสาบ้านนะครับ ขุดหลุมเสานะครับ ว่าจะตั้งเสาแล้วก็ขุดหลุมยังไงนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ